สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเสอาร์มแซม Security นะครับ เราให้บริการรักษาความปลอดภัยระดับ VVIP นะครับ สมัยผอมนะครับ LCD ของเรานะครับเราให้บริการบอดี้การ์ดนะครับอารักขาบุคคลสำคัญ Event Guard นะครับ Security Guard แล้วก็ Security Training ครับ อันนี้คือรูปการทำงานบางส่วนของเรานะครับ ในส่วนของบอดี้การ์ดเองเนี่ยเราก็เคยให้บริการระดับประธานองคมนตรีนะครับ เรามีรถหรูนะครับในการให้บริการหลายคันนะครับ แล้วก็เซเลบต่างๆนะครับ งานบุญของหมอลักษณ์เราก็ดูแลนะครับ รวมถึงงานรักษาความปลอดภัยโชว์รูมเฟอร์รารี่นะครับเราก็ดูแลนะครับ รถนำขบวนนะครับ เราก็มีนะครับ ทั้งรถเก๋งทั้งรถมอเตอร์ไซค์นำนะครับ รวมถึงการให้บริการเฮลิคอปเตอร์ส่วนตัว เครื่องบินส่วนตัว เราก็มีให้บริการครับ ในส่วนของ Event Security นะครับ ไม่ว่าจะเป็นงานคอนเสิร์ตนะครับ งานเปิดตัวสินค้า งานประชุมระดับประเทศนะครับ รวมถึงงานคอสเพลย์นะครับ เราก็ดูแลนะครับ ในการคัดกรองคนในการดูแลศิลปินต่างๆ เราก็สามารถทำได้ครับ งานรปภทั่วไปนะครับ งานเป็น site security ก็คืองานรักษาความปลอดภัยสถานที่เราก็มีนะครับ ลูกค้าของเรามีมาหลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นโรงงานออฟฟิศนะครับ โรงแรม โรงพยาบาล แม้แต่เรือรบเราก็ดูแลนะครับ รวมถึงศูนย์ฝึกอบรมของเรานะครับ ก็ได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติให้จัดการฝึกงานรักษาความปลอดภัยนะครับ หลักสูตรยิงปืน หลักสูตรระงับเหตุคนคลุ้มคลั่งนะครับ หรือว่าหลักสูตรรปภรับอนุญาตเราก็สามารถให้บริการได้รวมถึง in-house training ต่างๆนะครับ งานอบรมพลขับสำหรับผู้บริหารเราก็ดูแลนะครับ จุดแข็งนะครับ ผมก็เป็นทหารนะที่จริงบริษัทนี้ก็เป็น Gen 2 แล้วครับ คุณพ่อก็เป็นทหารเหมือนกันนะครับ เรามี military background นะครับ เราเชี่ยวชาญอยู่ในวงการความมั่นคงมาตลอดนะครับ แล้วเราก็ปรับมาเป็นภาคเอกชนนะครับ บริษัทรักษาความปลอดภัยแซมได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ รวมทั้งศูนย์ฝึก ก็ได้รับอนุญาตจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติ สามารถออก license สามารถออก license ในการขอใบอนุญาตของรปภได้ด้วยนะครับ เราเป็น member นะครับของสมาคมรักษาความปลอดภัยต่างๆนะครับ โดยของในส่วนของตัวผมเองผมเป็นอุปนายกสมาคมการค้าธุรกิจคุ้มกันภัย และเป็นประธานชมรมครูฝึกรปภไทยด้วยนะครับ เราก็เลยมี Security Network มากมายนะครับ เราสามารถหาครูฝึกที่เกี่ยวข้องนะครับ รวมถึง Connection ต่างๆนะครับ เรามีศูนย์ติดตามสถานการณ์ 24 ชั่วโมงนะครับ และใครรับบริการจากผม ผมก็เป็นที่ปรึกษาให้ฟรีด้วยนะครับ โดยมีหลักการที่ว่า professional and quick response ครับ นี่คือบางส่วนของลูกค้าของเรานะครับ Looking for นะครับ ผู้จัดการดารานะครับ หรือว่าเลขาของผู้บริหาร Event Organizer นะครับ หรือ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยประจำองค์กร แล้วก็นิติบุคคลหรือว่า HR Manager ด้วยครับ Conversation Starter นะครับ ก็หากรู้สึกว่ารู้สึกถูกขู่ทำร้ายนะครับ ถูกขู่ทำร้ายอยากต้องการความปลอดภัยมีใครแนะนำไหมก็สามารถแนะนำผมได้นะครับ หรือลูกสาวจะไปเที่ยวกลางคืนเป็นครั้งแรกนะครับ รู้สึกไม่ปลอดภัยก็จ้างบริการตามได้นะครับ ต้องการดูแลความปลอดภัยงานคอนเสิร์ตนะครับ หรือว่าบริษัทรักษาความปลอดภัยที่มีใช้อยู่เนี่ยจะหมดสัญญาก็เรียกผมไปได้นะครับรปภที่คอนโดดูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเนี่ยของผมเนี่ยสามารถ training ได้ด้วยนะครับ มีบริษัทรักษาความปลอดภัยแนะนำไหมก็แนะนำแซมไปเลยนะครับ Not match referral นะครับ บางครั้งเรารับงานบริการนะลูกค้าที่มีความเสี่ยงสูงนะบางทีถูกยิงถูกอะไรมาแล้ว แต่ไม่บอกนะครับ เพราะว่ามันขึ้นกับราคานะ อันนี้เราไม่รับนะครับ ไม่รับงานผิดกฎหมายทุกชนิดนะครับ บ่อนการพนันข่มขู่ทวงหนี้อะไรเงี้ยเราไม่รับนะครับ หรือว่าเครดิตเกิน 30 วันเราก็ไม่รับนะครับ Misconception นะครับ บริษัทรักษาความปลอดภัยที่ไหนก็เหมือนกันนะครับ ของเราเนี่ยนะครับ ไม่เหมือนตรงที่เราไม่มีปัญหาด้านกำลังพลนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วหากหาคนไม่ได้ผมจะไปเอาทหารมาเข้าที่เวรแทนนะครับ บริษัทรักษาความปลอดภัยที่ใช้บริการอยู่แล้ว มีบริษัทรักษาความปลอดภัยที่ใช้บริการอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่เป็นไรครับเทียบราคาได้ หรือว่ามาคุยรายละเอียดได้นะจริงๆของผมบริการมันกว้างมากเลยนะครับ ให้ใครก็ไม่รู้มาดูแลใกล้ชิดไว้ใจไม่ได้ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยของผมไม่ว่าเป็นบริการหรือว่ารปภเรามี license นะครับ เรามีใบอนุญาตผ่านการตรวจสอบจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติแล้วนะครับ ก็ใครสนใจเรียนรู้เพิ่มเติม หรือว่าอยากรู้จักผมมากขึ้นก็ one to one กันได้นะครับ สมัยพร้อมครับ กินในคนนี้ถูกกินไปแล้วครับผม อุ้ย
อ้าว
โอเค
เขาชื่อสมัยผอมนะคะ
ครับผม <laughs> อันนี้ก็เป็นงานที่ดูแล One Bangkok เมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะครับ ก็เลยยุ่งๆมากเลยทั้งสัปดาห์นะครับ ก็ดูแลใหญ่สุดนะครับ 200 คนครับ